เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริบาลแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโรคภัยกระไรเร่งรัด จงอย่ามาทางกุศลจงธรรม เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริบาลแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโรคภัยกระไรเร่งรัด จงอย่ามาทาง เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริบาลแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโรคภัยกระไรเร่งรัด จงอย่ามาทางกุศลจงธรรม เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริบาลแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโรคภัยกระไรเร่งรัด จงอย่ามาทาง
ระมหาเทโว ตามบาปรณภูสิโต สหโสปริวาเรนะ อิดากันชันตุมันดะเล ดัสสนิเยมนุญยัมหิเดวาระเห สุชัตติเต ดีปะทูเปจะปุพพานิเดวาภิมานะเนอิเม มนุสสังจะโพชัญจะเดวาสังเวสระมหาเทโว ตามบาปรณภูสิโต สหโสปริระมหาเทโว ตามบาปรณภูสิโต สหโสปริวาเรนะ อิดากันชันตุมันดะเล ดัสสนิเยมนุญยัมหิเดวาระเห สุชัตติเต ดีปะทูเปจะปุพพานิเดวาภิมานะเนอิเม มนุสสังจะโพชัญจะเดวาสังเวสระมหาเทโว ตามบาปรณภูสิโต สหโสปริวาเรนะ อิดากันชันตุมันดะเล ดัสสนิเยมนุญยัมหิเดวาระเห สุชัตติเต ดีปะทูเปจะปุพพานิเดวาภิมานะเนอิเม Manussañca bhojañca devā saṃve
และขอเรียนเชิญท่านทศพล วงศ์อาสา ผู้อำนวยการสำนักช่าง ท่านปาริยา เอี่ยมสกุล ผู้อำนวยการสำนักสวัสดิการสังคม ท่านชุตินทร หัตถพนม ผู้อำนวยการ และขอเรียนเชิญท่านทศพล วงศ์อาสา ผู้อำนวยการสำนักช่าง ท่านปาริยา เอี่ยมสกุล ผู้อำนวยการสำนักสวัสดิการสังคม ท่านชุตินทร หัตถพนม ผู้อำนวยการ และขอเรียนเชิญท่านทศพล วงศ์อาสา ผู้อำนวยการสำนักช่าง ท่านปาริยา เอี่ยมสกุล ผู้อำนวยการสำนักสวัสดิการสังคม ท่านชุตินทร หัตถพนม ผู้อำนวยการ
คาถาบูชาเทวดาพระอังคาร เป็นมคธภาคและสยามภาค ต่อด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ บทพระอังคารคือ กรณียเมตตสูตรจนจบค่ะ
Maṅgaladeva namo jayantu garbhāhaniyāya.
คาถาบูชาเทวดาพระอังคาร เป็นมคธภาคและสยามภาค ต่อด้วยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ บทพระอังคารคือ กรณียเมตตสูตรจนจบค่ะ
Maṅgaladeva namo jayantu garbhāhaniyāya.
เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริบาลแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโรคภัยปริภัยเร่งรัด จงอย่ามาทางกุศลจงธรรม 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 เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริบาลแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโร คภัยกระไรภัยเร่งรัด จงอย่ามาทางกุศลจงทำ เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริวารแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโรคภัยกระไรภัยเร่งรัด จงอย่ามาทางกุศลจงทำ เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริวารแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโรคภัยกระไรภัยเร่งรัด จงอย่ามาทางกุศลจงทำ เชิญเทพจันทร์บริวารจงบริวารแด่ปวงประชาชาวจังหวัดขอนแก่น จงอย่ามีโรคภัยกระไรภัยเร่งรัด จงอย่ามาทาง